งานโรงงานเชื่อมเนาะ
ใช่ครับ
ได้เงินเท่าไหร่แล้วนี่ว่ามาเจอคนหล่อจนได้เว้ยวันนี้เว้ย
เออ
เขาให้ยังไงวันนี้เอาพูดหน่อยคนมีคนสนใจงานเชื่อมนะน้องสอบมา EPS เนาะ
ใช่อะ
หล่อจริงนึกเจอกันครั้งแรกผมนึกว่าคนเกาหลีนะนี่ ถ้าไม่พูดไทยผมไม่รู้เลยว่าเป็นคนไทยเลยนี่ ขานี่เอาเหล็กออกหรือยังเอาถามกันก่อน
ออกนานแล้วออกนานแล้ว
เนี่ยน้องเกิดอุบัติเหตุนานหรือแล้ว เข้าเหล็กดามเหล็กใช่ไหม
อ่าไม่ครับมันเป็นแค่หมุดเอาไปล้างเฉย มันน่าจะแค่ ล้าวมั้งฮะ
มันล้าว แต่โอ้แต่ดูแล้วมันแตกมันอะไรไหม
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจอะ แต่ที่โดนล้างมันก็น่าจะสัก8หมุด8-9หมุดที่ได้
โอ
เยอะนิ้ดนึง
แต่ก็ยังตอนนี้ก็ยังมีคนไทยแค่คนเดียวเนาะ นอกนั้นเวียดนามกี่คนที่นั่นน่ะ
มีคนเดียวคนเดียว ตอนนี้เหลืออยู่3คนนะเพราะว่าออกไปแล้วออกไปคนหนึ่ง
เอ้าทำไมอ่ะ ไปหางานใหม่
ฮะหมดละหมดแท็ก
โอ้ หมดสัญญาจ้าง
ใช่
คือน้องนี่สอบมากับ EPS ใช่ไหม
ใช่ครับ
มากับ EPS เลย แต่เกิดอุบัติเหตุนอนกี่เดือนนะที่ตอนนั้นน่ะถามคุยกันน่ะ
อืม3 เดือนนะ3 เดือน
น้องนอนอยู่ นอน3 เดือนเลยบ่
ครับ3 เดือน
นอน3 เดือนนี่แหละมีคนอยากรู้เรื่องกฎหมายนี้ด้วยเพราะว่าน้อง เขาประสบอุบัติเหตุและได้นอนโรงพยาบาล3 เดือนเขาให้เงินยังไงเอ้า คุยอีกบางคนอาจจะอยากรู้
ก็70%ไงครับ
เขาให้ 70% คือโรงงานเป็นคนจ่ายหรือว่าทางรัฐบาลเงินโพฮอม
น่าจะเป็นประกันนะน่าจะเป็นประกันที่เขาจ่ายมา
เราได้ 70%
ใช่ครับก็ เถ้าแก่ก็บวกที่เหลือให้
เอาเท่าเกียบบวกให้อีก
ใช่ก็ได้เต็ม
เอ้าก็วันนั้น ก็นั่นแหละก็วันนั้นที่น้องก็ยังบอกว่า งานอะไรนะสู้เท่าแก่ดีไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
น้องว่าอะไรนะวันนั้นน่ะพี่จำไม่ได้ว่าสู้เท่าแก่ดีไม่ได้อะไรนะ มันคนจะมาเจอคนมาดวงดีมาก็คือได้นายจ้างดี
ก็ไม่เชิงหรอกครับเพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะเจ็บเนี่ยผมขอย้ายไปแล้ว
โอ้ขอย้ายไปทีนึงแล้ว
ใช่แต่ว่าเขาขอให้อยู่ไง
ขอให้อยู่เพราะว่าเมื่อก่อนก็มีคนไทย2 คนคนหนองคายคนหนึ่งจะไปด้วยกันใช่ไหมแต่คนนั้นไปก่อน
ใช่ ใช่ ไม่คนนั้นไปก่อนคือตอนแรกผมยังไม่ได้คิดไปไง พอหลังๆผมก็
รู้สึกว่าไม่โอเคบ่
รู้สึกว่า อยากย้ายเหมือนกันนะ ไปมาเถ้าแก่ก็ขอให้อยู่
เท่าแก่ขอให้อยู่
เหมือนกันนะคนเวียดนามก็มา2 คนแต่อีกคนนึงก็ออกอีกคนนึงก็อยู่เหมือนกัน
มันก็มีคนที่อยู่ได้และอยู่ไม่ได้ด้วย ก็เหมือนกันเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ไปไหนแล้วใช่ไหม
เออไม่น่าจะไปนะดูจากสภาพขานะ
เพราะว่าอาจจะไปทำอย่างอื่นก็อาจจะเจอหนักกว่านี้เนาะ
เออ ถามว่าทำอย่างอื่นทำได้ไหมทำได้แต่ว่า จะว่าไงดีอะถ้าทำอย่างอื่นต้องทำโอทีใช่ไหม
เออ
ณปัจจุบันนี้สัญญาจ้างหลังจาก3 ปีเนี่ย เงินเดือนผมสตาร์ทที่2.8 ล้าน
เออ
บวกโอทีก็ว่ากันอีกทีนึง
โอ้คือถ้า3 ปีปุ๊บนี่เขาจะให้เลยเงินเดือนปกติคือ2.8 ล้าน
ใช่คือแรกเริ่มเดิมทีตอนที่มาเนี่ย
โอ้โห
มันเป็น อะไรอ่ะ เป็นเงินเหมา
ก็เป็นงานเหมา
ใช่เป็นเงินเหมาของทั้งเดือนเงี้ยไม่รวมโอที
อื ม เออ
คือปกติแล้วเนี่ยจะทำแค่ จันทร์ถึงศุกร์
เออ
แล้วเลิก5 โมง อันเนี้ยคือ
เออ
เงิน1.8 ล้านตอนที่มาเนี่ยมันจะได้แบบนี้เหมามา
อันนั้นคือตามกรม
ใช่ครับ
อืม
คือพอมาถึงหน้างานเนี่ยมันจะมีทำวันเสาร์ด้วย
เออ
แล้วก็เลิก6 โมงไงส่วนนั้นเป็นโอทีไง
แต่น้องเลิกเดี๋ยวน้องเข้างานกี่โมงพี่เห็นน้องเข้างานก่อนพี่ทุกวันนะ2 โมง
8 โมงอะ
โอ้เข้างาน 8 โมงเลิก6
ถ้า 8 โมง
โมงก็แสดงว่าเราได้ต้องทำโอวันละ2 ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียวอะ
8 โมงถึง6 โมงชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
อ๋อทำงานแค่ชั่วโมงเดียวใช่ไหม
ก็เลิก
เออก็ใช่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 
ปกติเลิก5 โมงไงฮะ
เออใช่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 
ก็แค่เพิ่มมาเป็น6 โมงแค่นั้นเอง
อ๋อ จันทร์แต่ตอนนี้ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ตั้งแต่เริ่มเลยครับ
โอ้ตั้งแต่เริ่มมาเลย
แต่ถ้าตามใบสัญญาจ้างคือถึงแค่วันศุกร์
อ๋อ
แล้วก็เลิก5 โมงไงตามสัญญาจ้าง แต่พอไปถึงหน้างานเนี่ยมันเลิก6 โมงแล้วทำวันเสาร์ด้วย
อืม ก็เขาก็เลยบอกตัวนี้มาให้เขาก็เลยบอกตัวนี้มาให้
ส่วนนั้นเป็นโอทีใช่ จากพื้นฐาน1.8 ล้านก็จะขึ้นไป2 ล้านนิดๆพอโดนหักแล้วมันก็
อืม
เหลือประมาณนั้นนะ
เพราะว่าเรากินกับเขาทั้งหมดเลย
มื้อหนึ่งครับ
กินกับเขามื้อเดียวเอาแล้วหลังจากนั้นเด้
มื้อกลางวันนะฮะ
หลังจากนั้นทำกินเองบ่
ใช่ฮะตอนเช้าก็กินเองตอนเย็นก็กินเอง
อ๋อ
เพราะว่าข้าวเช้าเลิกเย็นไงครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่
ข้าวเช้าเลิกเย็นไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม
อืม อืมเราก็กินของเราเองก็
ไม่มีกงไม่มีกาด
เหมือนพี่ของพี่เขาก็จ่ายค่ากับข้าวให้วันละ4,000 วอน ก็ได้เท่านั้นแหละ8 ปีแล้วก็ยังเหมือนเดิมก็ได้เท่าเดิม
ผมไม่นะของผมนี่มาถึงกลางวันก็เขาก็เข้ามาแล้วกินแค่นั้น
เออแต่น้องเขาเนี่ย ปีหน้าจะปีหน้าจะเขาปีที่สามใช่ไหม
โอ้นี่4 ปีแล้ว
โอ้ 4 ปีคือตอนนี้สตาร์ทแล้ว2.8 ล้านใช่ไหมคือไม่รวมโอทีนี่
ใช่อะ
โอ้ได้หลายตัวเลยพี่น้องอ๋อได้หลายเถอะวะ
ตอนนี้น่าจะติดปัญหาอยู่เพราะว่าต่อสัญญาได้ไม่เต็ม
ทำไมพาสปอร์ตบ่
พาสปอร์ตนั่นแหละเพราะว่ามัน
เออ พาสปอร์ต
มีฟรีวีซ่าใช่ไหม
เออก็นั่นนี่
ใช่เพราะนั้นพาสปอร์ตมันหมดก่อน
เออแต่เออมันก็ทำได้ เรา
คือก็อย่างที่บอก ครั้งวันก่อนไอ้ก่อนหน้านี้อะไม่นานผมเคยไปเม้นใน
อืม เออ เออ
TikTok พี่ใช่ไหม
อ้าวเลย
พี่จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้แล้วจำไม่คนมันเยอะ
<laughs> ที่ผมบอกว่าผมก็เพิ่งไปต่อมา
เออ
นั่นแหละผมเพิ่งต่อมาเพิ่ง2 เดือน2 เดือนนี่แหละ
เราเองเหรอผมเว้ยก็จำไม่ได้แล้วไม่รู้ใครเป็นใครแล้วมันหลายเนาะ
ใช่ครับ ผมเพิ่งต่อได้ผมต่อมาได้ถึงเมษาปีหน้า
เออก็
ก่อนหน้านั้นต้องไปต่อพาสปอร์ตก่อนแล้วค่อยมาพักอีกที
มาเพิ่มอีกเอามาเพิ่มอีกทีโอ้ แต่เรื่องที่น้องบาดเจ็บนอนโรงพยาบาล3 เดือนนี่ก็คือ สรุปก็คือได้เต็ม ได้จากรัฐบาลคือคนกลางพอหอม 70% แล้วนายจ้างให้เพิ่ม
ใช่ ใช่
นี่มันเจอนายจ้างดีมันต้องเป็นแบบนี้ บางคนต้องได้รู้เดินเรื่องอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม ผมไม่ต้องทำอะไรนะเขาพาไปเขาพาไปนะ
อันนี้ไม่ได้ทำอะไร
ค่าโรงพยาบาลไม่อร่อยเขาเอาตังค์ให้ จะกินข้าวผมสั่งเอาผมสั่งให้ร้านเขามาส่ง
คือ กับข้าวโรงพยาบาลไม่อร่อย <laughs> เนี่ย ไอ้น้องคนนี้มันสั่งกับข้าวมากินข้างนอกมากินเลยนี่มันธรรมดาได้พี่น้องนี่โอ้สุดยอดเลยมานี่แม่นี่สุดยอดเลยนี่
แล้วมันจะมี อะไรเมียเฒ่าแก่เขาจะให้เมียเฒ่าแก่ไปเฝ้าตลอด
โอ้นี่เลยถ้ามาเจอนายจ้างดีแบบนี้นี่บ่ไปใช้ครับพี่น้องนี่เอาโรงงานใกล้กันครับผมแต่ว่าบ่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้อยู่ น้องเขาก็อยู่แต่ในห้องนี่อยู่คนไทยคนเดียว แต่ว่าก็ดีใจแล้วว่าขาน้องเขาโอเคแล้วเพราะว่า งานหนึ่ง พี่เห็นพวกน้องทำกันเหมือนจะไม่ได้อยู่ได้นั่นเลยทั้งวันเลยแบบนี้ทั้งวันเลย
ใช่ฮะงานมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละ
ไม่ค่อยได้พักได้อะไรเลยดิ
พักเหลือก็พักตอน4:30
4:30ก็พักนั่นแหละ
4:30เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งนี่พักชั่วโมงหนึ่งกินข้าว
กินข้าว ก็เหมือนกัน
หลังจากนั้นก็พักอีก3:30
แต่คืองานเนี่ยก็คือรับผิดชอบใครรับผิดชอบมันงานเชื่อม ค่าแรงจะแพงมาก
อืมอันนี้ไม่ครับอันนี้รวมๆอ่าตีกลมๆเลยอะแล้วแต่ว่างานว่างแบบไหน
รวมๆใช่ไหม แล้วแต่ใครจะมาเจอ
ถ้าสายประกอบนี่น่าจะเป็นพี่เวียดนามสองคนนั่นแหละ
อ๋อ
พวกนั้นหัวดีคิดเลขเก่ง
โอ้ เอามันเกี่ยวกับการคำนวณด้วยใช่ไหมนี่
โอ้ต้องใช้อะเพราะว่าประกอบไง
โอ
ประกอบตามแบบ
้ ไม่เป๊ะก็ไม่ได้อีก
ต้องคิดล่วงหน้าด้วย
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเวียดนามด้วยกันเนาะ เขาคุยกันง่ายกว่า
แมนอันนี้ใช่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 
แล้วผมคนเดียวเนี่ย งานเชื่อม ก็มีประกอบบ้างนะบางครั้ง งานเล็กๆน้อย
แต่งานของน้องเขานี่มีแต่บักหนาๆเลยเด้มีแต่เหล็กบ่มันบัก12 มิลมันบ่
ๆโอ้หนักๆก็30
30 มิลก็มีบ่
มี
ป๊าดโถ่เฮ้ย30 มิล3 เซนนั่นน่ะ โอ้ เนี่ยโรงงานเชื่อมนี่เขาก็ได้3.4 ล้านได้นี่เขาอยู่คนเดียวเขาทำพวกไอ้เชื่อมสแตนเลสไหม เชื่อมอาร์กอนพวกนี้เชื่อมอาร์กอนสแตนเลสบักใหญ่ๆเลย
อากอนนี่เงิน เยอะอยู่แล้ว
คือแบบ
อากอน
โดยวงกลมนี่5 เมตรเลยเอาออกประตูพอดีเลยหนูไหม อ๋อแต่ที่นี่มีเชื่อมอาร์กอนไหม
มีอะนานๆที นานๆทีอะ
แต่งานมีแต่งานแบบงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับในโรงงานนี้นะน้องคนนี้มีแต่งานใหญ่ๆหนักๆเลยนะครับนี่
งานเชื่อมอาร์กอนกับ ที่ผมเชื่อมเป็น CO2 กับอาร์คเนอะถ้าส่วนใหญ่ เงินมันต่างกันอยู่แล้วอะเพราะว่า
เออ อาร์กอนมันอันตราย
ระดับการใช้ฝีมือมันต่างกัน
โอ้
ถ้าเชื่อมแบบที่ผมเชื่อมเนี่ยมือข้างเดียวก็ได้ใช่ไหม แต่อาร์กอนเนี่ยข้างเดียวไม่ได้นะต้องสองข้างสัมพันธ์กันด้วยไง
อ้าวอันนี้ก็ไม่รู้แล้ว
มันเชื่อมยากนะอาร์กอนเนี่ย
ไม่รู้แล้วนี่ไม่เคยเชื่อมทนถามมาก็ไม่รู้เรื่องอีกเราก็
ผมก็ไม่รู้ผมก็มาโดยที่ว่า ไม่รู้จักเครื่องเชื่อมเลยอ่ะ
นี่คือมาแบบบ่รู้เรื่องเลย มาหัดเอาที่นี่หมดเลย
ใช่ครับ มาจับครั้งแรกเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าผมเคยจับเครื่องเชื่อมมาหรือเปล่า พอมาถึงเขาก็จับผมเชื่อมเลย
เขา จับยัดเลย
ใช่
<laughs> แต่มาพร้อมกันไหมกับคนนั้นที่มาที่เขาไปน่ะพร้อมกันหรือมาใครมาก่อนมาหลังอยู่
มาด้วยกันนั่นแหละ
โอ้มาด้วยกัน อ๋อ ก็ได้
มาด้วยกันแต่ต่างกันไงคือเขามีญาติเขามีพี่น้อง แต่ผมมาคนเดียวไง
มาคนเดียวเลย น้องคนเชียงรายครับนี่ที่เชียง
ลำปางอะลำปาง
โอ้ลำปางครับลำปางลืมน้องคนลำปางนี่เว้าผิดเว้าถือ คนลำปางครับเบิ้งบ่ครั้งบ่รู้ว่าเป็นคนไทยเด้อนี่เด้อไปเจออยู่ตลาดนี่ผมบ่ทักได้เนี่ย ผมคิดว่าจะไม่ใช่คนไทย อยู่กับคนเวียดนามก็เหมือนคนเวียดนามอยู่กับคนเกาหลีก็เหมือนคนเกาหลีไปเลยนี่ของน้องคนนี้เนี่ย แต่ว่าวันนี้เขาก็ให้พี่ไปเอาใบรับรองไอ้กับภาษีแล้วล่ะเขาก็จ่อให้แล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ไปปั๊ม ยังไม่ไปปั๊มใบกาม่า
อืม อ๋อสรุปคือพี่ได้ต่อแล้วใช่ไหม
เขาก็ต่อให้แล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ไปปั๊มใบกาม่า วันนี้ก็ไปเอาใบรับรองไอ้ภาษีอะไรที่เนี่ยเขาก็ต่อให้แล้วล่ะเพราะว่าเงินโพฮอมเขาก็หักไปแล้วนี่40,000เนี่ยเงินโพฮอมอะไรต่างๆเกี่ยวกับ นี่แหละเขาก็หักไปแล้วแต่ยังไม่ไปปั๊มใบกาม่าแค่นั้นแหละเรื่องของเรื่องนะ ก็ต้องรอดูว่ามันจะพาไปตอนไหนถ้าเขาต่อใบกาม่าให้พี่ก็จะกลับไปพักอยู่สัก10 วัน จะกลับไปพักสัก10 วัน เนี่ย ก็พอดี
สิบวันนี่พออ่ะพี่
อ้าวก็ไปแป๊บเดียวไปทำธุระแล้วก็กลับมา ไม่ได้ไปหาลูกหาเมียเมียพี่ก็อยู่นี่ไง ไปทำธุระแล้วก็กลับก็รีบกลับมาอยู่นานไม่ได้บ้านเรา
ทำไมอะ
โอ้ยจะกลับไปพักได้ยังมาเนี่ย
โอ้ตั้งแต่มานี่น่าจะกลับสองสามรอบแล้วมั้ง
4 ปีนี่นะ เอ้า
มาช่วงกลับช่วง2 ปีแรกหลังหายเจ็บเนี่ยก็กลับไปแล้วสองรอบ
เอาเลย
ใช่
ไปรอบละกี่วันเนี่ยเป็นเดือนไหมโอ้15
สิบห้าวัน
วัน อย่างน้อยก็
15 วันนี่หมดตังค์เยอะมากเลยนะที่
นั่นแหละก็ถึงว่าเนี่ยกลับไป <laughs> บ้านเราเนี่ยของบ้านเราเป็นยังไงอ่ะ แพงไหมล่ะ
อืมก็ไม่เชิงเหรอ
เราไม่ได้หาเนาะ
ไม่ได้หมด ไม่ได้หมดกับค่าของหรืออะไรพวกนั้น เที่ยว เหล้า
เออ
เพื่อนฝูง
เอาเอาเลย
ก็จะมีแบบนี้แหละ
เอาก็ประมาณนี้ แต่เรายังโสดอยู่ไหมทุกวันนี้หรือแต่งงานแล้ว
ก็ยังโสดอยู่นะผมก็อยู่คนเดียว
อ๋อก็อยู่คนเดียว
จะให้ผมไปไหนนะ
อ๋ออยู่บ้านก็ไม่มี
ไม่มีไม่มี
โอ้โสดครับโสดครับ
คืออย่างนี้นะผมมาอยู่ที่นี่
อืม อืม เออ
ผมอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่
อยู่ไทยเมื่อก่อนผมทำงาน
เออ
ผมก็อยู่คนเดียวเหมือนกัน
เออ
3 ปีเต็มฮะไม่มีเพื่อน
เออ
ไม่ได้คุยกับใครเลย
อยู่บ้านก็เหมือนกัน
ใช่
<laughs> ก็ว่างๆมาหาพี่บ้างเหลือกันแค่สองคนตอนนี้ไม่มีใครแล้ว ว่างๆก็เดินไปหากันมั่งพี่ก็ ไม่กล้าเข้าไปแล้วห้องเราก็ มืดมิดเราก็ไม่กล้าเข้าไปหมาก็มีเนาะ เราพอเขามีเอ้าเมื่อก่อนมีหมาเนี่ย
หมาไม่มีเนี่ย อ๋อเมื่อก่อนหมาหลงจากทุ่งนี่แหละตามผมไป
เอา เลย
ผมมาวิ่งแล้วมันตามผมไปเฉย
<laughs> พี่ไม่กล้าเข้าไปเพราะว่ามันมีกงมีกล้องอะไรแล้วเมื่อก่อนพี่ก็เดินไปดูพวกน้องทำงานเรื่อยแต่ตอนนี้ไม่กล้าแล้วไง
ๆก็มันก็มีนั่นแหละ
เออเดี๋ยวเรา ครับพี่น้อง น้องคนลำปางครับอยู่คนเดียวอยู่บ้านก็อยู่คนเดียว
ช่วงหลังๆนี่อ้วนมากเลยนะผมอะ
ฮะ อ้วนเหรอเออน้องเขาเต็มนะ
ตอนนี้
เต็มนั่นท้องคือมีพุงมีอะไรแล้วนี่
ฮะ มีเสีย ไม่มีได้ไง
กินข้าวได้ทำงานก็ไม่ถึงกับว่าหนักเนาะมันทำไปเรื่อยๆเนาะ
อืมมันแล้วแต่วันครับ
แต่น้องอ้วนขึ้นจริงๆอ้วนขึ้นจริงๆอ้วนอยู่อ้วนอยู่อ้วนอยู่ โอ้ยเอางั้นก็เราก็จากกันแค่นี้เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่นะน้องนะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวค่อยเจอกัน
สวัสดีครับพี่
ขอให้โชคดีครับผม นะนี่แหละ
โอ้ยุงเยอะ
ยุงเยอะยุงเยอะเดี๋ยววันหลังเจอกันค่อยว่ากันใหม่นะน้องนะ ขอให้โชคดี โอ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้คลิปนี้ยาวขนาดเลยสัมผัสน้องคนลำปางโอ้รูปหล่อขนาดหมอนี่ หล่อนะหล่อมากเลย มาเจอกันครั้งแรกผมไม่คิดว่าจะเป็นคนไทยด้วยซ้ำไปแกคนขาวคนลำปางครับพี่น้อง ตอนที่แกประสบอุบัติเหตุแรกๆนั่น แกก็มาเรียนอยู่ห้องมาเรียนอยู่หน้าห้องผมแหละ <coughs> ซักไม้คันเท่ามาเนาะสองข้างเล็กตกใส่ครับพี่น้อง ผมก็ไปหาแกอยู่ห้องไปไล่สดน้ำแกอยู่ห้องทีนึงอยู่ นี่นะ2 ปีนี่2-3 ปีแล้วนี่แก โอเคแล้วเดินได้แล้วนะครับพี่น้อง นี่แหละคือเรื่องราวของแรงงานไทยในเกาหลีครับพี่น้องจักผมเอาเรื่องอย่างเนี้ยผู้มือนี่ คลิปนี้เง่าความนะครับพี่น้องนะฝากไว้แค่นี้ครับมืดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสนองวรรณษาตลอดมา ขอบคุณจากใจจริง นะเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยทุกคน ต่อไปนี้ มีหยังผมก็จะช่วยเหลือคนไทยไปตลอดไป ผมสัญญาว่าผมจะทำให้ดีที่สุด ขอแต่ว่าคนไทยเข้ามาในประเทศเขา อย่าสร้างปัญหาให้ประเทศเขาก็พอ อย่าสร้างปัญหาให้ประเทศเขาก็พอ อะไรที่มันไม่โอเคมันผิดกฎหมายบ้านเขาอย่าทำนะครับ เรามาทำงานบ้านเขาอย่าทำอะไรให้เขาไม่ชอบ เราต้องทำให้เขาศรัทธาในคนไทยให้ได้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับปั่นจักรยานครับผม